สวัสดีฮะ วันนี้นะครับก็จะมา ทำภาพ แนว Hologram นะครับ แนว Hologram ก็ประมาณว่าภาพแนวเทคโนโลยีที่มันจะเป็นแบบ icon ขึ้นมาเนาะเหมือนมีรูปหนึ่งรูปเนี่ยแปะเอาไว้นะครับ แล้วก็ ใส่ icon ใส่แบบเหมือนไซเบอร์เนี่ยเหมือนตัวอย่างแล้วกันผมอธิบายไม่เก่งนะ ก็อันนี้ผมนั่งทำอยู่นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับผม ก็นั่งทำไปเรื่อยๆ ซึ่ง ถามว่าวิธีทำภาพนะครับ ภาพ Hologram อย่างนี้ทำยากหรือเปล่า เอาจริงๆผมเนี่ยไม่กล้าสอนมากนะ <laughs> เพราะผมเพิ่งเริ่มทำได้ เกือบๆ1อาทิตย์เองนะครับ ก็ทำแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันหลักการแบบ เครื่องมือที่ใช้เนี่ยถูกต้องมากน้อยแค่ไหน เพียงแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็พอจะไปได้แล้วก็มันก็เกิดรายได้ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว จะเอาภาพตัวอย่างแบบให้ดูนะครับ สมมุตินะฮะ สมมุติเป็นภาพแบบ เป็นภาพใบไม้อย่างนี้เลยก็ได้ สมมติภาพนี้ดีกว่า สมมุติเป็นภาพนี้ อันนี้ผมก็ ตั้งกล้องนะครับ ใช้ขาตั้งนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาถ่ายเนาะ กว่าจะได้ รอสักครู่นะฮะ นี่ผมทำไว้แล้ว สมมุติว่าผมเอาภาพอย่างนี้มา ซึ่ง ผมจะสอนวิธีการทำปุ่มแบบง่ายๆก่อนเนาะ อ้าว ขัดข้องอีกแล้ว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ทุกคนเอาใหม่ งั้นผมขอเปิดเป็น JPEG ทั่วไปแล้วกัน เพราะว่า เราจะสอน แบบ <coughs> ขออภัยด้วยครับ จะสอนแค่ว่าวิธีทำเป็น icon อย่างเดียวเนาะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็เพิ่ม layer ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ ขั้นแรกเนี่ยผมทำเป็น icon แบบฟองสบู่นะ ก็คือเป็นวงกลมอย่างเงี้ย เส้นประอย่างเงี้ย เนี่ยเราไปเลือกตรงนี้นะ โอ๊ย ขอโทษทีไม่ได้บอกอันนี้นะ เราไปเลือกอันเนี่ยตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปกดที่ แปรงนะครับ หรือว่า brush tool นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาเปลี่ยน ตรงนี้นะครับ มากดที่ถังสีนะครับ แล้วก็ เลือกสีเทาๆนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ปรับของผมนะ ปรับเป็น 45 แล้วก็ 55 แล้วก็ enter นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เพิ่มขนาดหัวแปรงนะครับ บอใบไม้หรือลอลิงก็ได้ แต่เราต้องเปลี่ยน นี่ เราต้องเปลี่ยนฟอนต์เป็นอังกฤษก่อน นี่นะครับ แล้วเราก็ละเลงแค่ขอบๆมันอย่างนี้ ขอบๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ อุ๊ย ผมลืมขออภัยนะครับ เดี๋ยวขอแบ็กกลับไปก่อน เปลี่ยนเป็นขอบฟุ้งอันนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ลากนะฮะ ลากประมาณนี้แล้วผมมาตรงนี้ครับที่ Blend Mode ตรงนี้ ผมเลือกเป็น Color Dodge นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แบบนี้มันจะโปร่งแบบว่า เห็นไหมครับว่ามันจะสีมันจะเปลี่ยนไปตาม background ข้างหลังอย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีแรกนะครับ หรือใครจะทำเป็นแบบอันนี้คือแบบปุ่มแบบที่2นะครับ ปุ่มแบบที่2เนี่ย อาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับนี่ ตัวชุบพวก shape ตรงนี้ ก็กด shift ไว้นะครับ แล้วก็ลากมันจะทำให้ ไม่เสียทรงของวงกลมนะครับ เราก็จะได้มาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเรา ก็ ไปกดที่แปลที่ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนปากกาตรงนี้เราคลิกขวาแล้วก็ เราก็จะเอาเส้นอ้าวเส้นมันไม่ออก <laughs> ขอไปเอาใหม่ โอเค กดที่ตรงนี้ก็ออกแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเนี่ยครับ เราสามารถเอามาใส่เป็นขอบอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะใส่ข้อความ เดี๋ยวผมทำให้ดู ใส่ข้อความ สมมุติว่าใส่คำว่า eco แล้วกันเนาะ แบบ เนี่ย เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าผมอธิบายเร็วหรือไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยนะ เนี่ย สมมุติเราจะใส่ icon อะไร ใส่ข้อความ แล้วก็ใส่แบบเนี้ย เห็นไหม มันก็จะได้หลายลักษณะแค่นี้เองครับ แล้วก็ผมทำง่ายๆแบบนี้ผมก็ขายได้มาแล้วนะครับ หรือถ้าใครแบบว่าอยากได้เป็น เฮ้ย เป็น icon ทำยังไงอะไรอย่างนี้ <coughs> สมมุติว่าอันนี้นะ ผมทำมาใหม่ อยากได้เป็น icon เรามาเลือกตรงนี้ครับ เนี่ยที่ shape แล้วก็อันล่างสุดตรงนี้ ตรงนี้ครับ มันมีสามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นของฟรีที่สามารถใช้ได้ นะครับ สมมติเราจะเอาเป็นรูปดอกไม้อะไรอย่างนี้นะครับ เอโอ ทำไมดอกไม้มัน ผมเนี่ยไม่เคยใช้ดอกไม้เนาะ อ๋อ ขออภัยด้วยครับ ผมลากผิดที่ผิดที่ โอ้โห วันนี้ สอนได้มั่วมาก แล้วก็เพิ่ม layer มาก่อนใช่ไหม โอเค เราเพิ่ม layer มาก่อนทุกครั้งนะ ผมเนี่ยชอบสับเพร่านะ เนี่ยเห็นไหม สามารถใช้ได้ เอาอะไรมาวางก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง วันนี้เอาแบบสั้นๆแล้วกันนะ เพราะว่าโปรแกรมอัดของผมเนี่ยมันได้ไม่เยอะเนี่ย ถ้าเป็นแนวไหนเราก็ลองศึกษาดูว่า เฮ้ย background เป็นอย่างนี้เราอาจจะทำแนวไหน แนวสิ่งแวดล้อม แนววิทยาศาสตร์ แนวเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างอะแบบธรรมชาติก็มีใบไม้ต้นไม้โลกอะไรเงี้ยเนี่ยเหมือนรูปโลกเนี่ย เราก็ใส่เป็น icon อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แถมไปอีกนิดนึง เราก็สร้างพอเราสร้าง ชิ้นส่วนมา1อันเนี่ยเราอย่าลืมที่จะ เพิ่ม layer มา1อันนะครับเรามาที่ Pen Tool นะครับมาที่ปากกานี่วิธีการโยงเป็น Mind Map นะฮะนี่เราคลิก1จุดแล้วก็ ไปคลิกอีก1จุดแค่นี้ครับแล้วก็คลิกขวา อันนี้คือเป็นการเพิ่มเส้นนะครับ คลิกขวาเนี่ย เราอยากให้มันเส้นเดี๋ยวผมลองคลิกขวาแล้วเรามาที่ตรงนี้ครับ Stroke Path ตรงนี้เลย แล้วก็ Brush โอเค เราจะไม่เห็นเส้นเพราะว่าเราต้องกำหนดตรงนี้ก่อนครับเนี่ยเรามาที่อันนี้นะครับมาที่ Brush Tool แล้วก็ ผมชอบเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับให้เส้นมันไม่ฟุ้งนะครับ เน้นให้เห็นชัดๆแล้วก็ตรงนี้ผมเลือกประมาณสัก12ขนาดเส้นนะครับหลังจากนั้นเรามาที่ Pen Tool ใหม่ อันนี้เราเซตค่าเส้นไว้แล้วเราคลิกขวาแล้วก็ Stroke Path ปุ๊บ แล้วก็กด delete path เพื่อเอาเส้นออกอันนี้ผมวางไว้ข้างล่างถ้าใครอยากให้เส้นชัดเราก็เอามาไว้ layer ข้างบน เอ๊ะหรือว่าผมลืมเซต opacity <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูใหม่ตรงนี้นี่ไงนี่ไงทุกคนอย่าลืมนะ นี่เราต้องเพิ่มเป็น100แล้วหลังจากนั้นเราลองลากใหม่อีกทีหนึ่ง คลิปนี้จะสอนแบบพอดีผมทำอยู่พอดีด้วยแล้วก็เราอย่าลืมเปลี่ยนถังสีเป็นสีขาวด้วยผมเปลี่ยนเป็นสีเทาโอ้โหโคตรมั่วเลยคลิปนี้ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมแค่นี้เองแล้วเราก็ delete ผ่านเห็นไหมนี่ก็คือสามารถโยงเส้นได้แล้วเห็นปะ โอเควันนี้ก็เอาวิธีสอนปุ่มง่ายๆนะครับเผื่อใครสนใจมาทำเป็น Hologram ถ่ายภาพแล้วแบบมันเบื่อ อยากจะทำแบบไซเบอร์ไซไฟอะไรต่างๆแบบนี้หน่อยก็ลองดูวิธีนี้นะครับและหลังจากนั้นก็ไปต่อยอดกันเอาเองได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ